สวัสดีค่ะ
พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผม กับช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่พาน้องมากินข้าวกันอีกคือเก่าคือเดิม เมนูหยังเนาะแม่บ้านมื้อ
ค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะ แกล้มกับถั่วงอกหน่อไม้ต้ม ไก่ย่างเหลืองๆ ค่ะ ย่างเองเด้อจ้ะ ไก่ป๊อบค่ะ ปลาทูผัดโหระพาจ้ะ
ครับผม
ข้าวสวยเด้อพี่น้อง
ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องเนาะ ทุกผู้ทุกคนที่แวะเข้ามารับชมเนาะ กินข้าวกันเลยพี่น้อง
ตำบักหุ่งแซ่บ
ๆ มาเลยพี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกล ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง พี่น้องผู้ทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนา ทุกผู้ทุกคน
มาค่ะ
ข้าวกันครับผม มา
ตำบักหุ่งยามแลง
มื้อนี้ก็หลายอย่างหลายประการ ตำบักหุ่งแม่บ้านจัดให้ แกล้มผัก สุดยอด
พอปีกไก่
ไก่
ปีกก่อนก็ได้
ระหว่างเอาปูนี่
ชอบกินตูด มีออกเหรอ ดึงนี่ไปไง
ครับไป ปูมัน
ชอบกินตูดไก่ย่าง
เมนูหลากหลายเนาะ เมียชอบกินตูด เขาชอบกินขา ตักลองมา
เหลืองๆ
จำได้ ตบเลยพี่น้อง
มาจ้ะ แซ่บบ่
เด็ด เข้ากันพี่น้องกับตำบักหุ่ง นั่นมือ สุดมือ ใส่ปากก็ได้ แซ่บๆ กันแล้วพี่น้องนะ มา
สองเฒ่ากินไปคุยกันไปนี่นะพี่น้อง
ฝนก็บ่ตก ครึ้มๆ เนาะ แล้งคักพี่น้องปีนี้
ขึ้นมาอยู่เนี่ย 3 เมตร
หม่องท่วมก็ท่วมเนาะ
เพิ่นดำนาใหม่
หม่องบ่ตกก็บ่ตก พี่น้อง เงียบกริบ ฝนไผฝนมัน
ถูกใจขนาดนี้
เออ ครับ นุ่มอยู่
ตำบักหุ่งเพิ่มก็แซ่บอยู่
มาหาคุณแมว
ว่าสิย่างเบิดโต ย่านกินบ่เบิด
<laughs> ต้นเดียวพอครับ สุดยอด
เป็นไง โอเค ผ่านบ่
ผ่าน
เข้าใจแล้ว แซ่บไปพี่น้อง
จัดการนะ
มันก็
กินไก่
ถั่วงอกหอมหอมนี่
ปลาทู หาหมู่พอดี
หม่องแซ่บก็อยู่หนังมันนี่แหล้วเนาะ
หนังหอย
ยัง
พี่กับน้องเนาะ พ่อย่าง แม่ย่างไก่ หนังเสือ
แบ่งบ่ลงโต
ลูกชายผม
ย่างมาฟ้องแม่ บ่ลงโต
บักน้อยๆ บ่ได้ เขาเครียด ตามสไตล์เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บคักอีหลีพี่น้อง ไก่ย่าง รสชาติถูกใจ
เด็ดขนาดนี้พี่น้องนะ ผัก ผมของหวานนะพี่น้อง มีแต่ขนม บ่หวานเลย
ให้กัดน่องใหญ่ค่ะเนาะ
มาครับ ตอนใหญ่ก็จ่มพี่น้องเอ้ย ให้ ถือว่าแซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง มื้อนี้ก็กินได้บ่หลายหรอกพี่น้อง กินส่ำกินได้ กินแค่อิ่มเนาะพี่น้อง เรากินเพื่ออยู่ หวังต่อสู้เพื่อวันข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ถือว่าเด็ดพี่น้อง มีหลายอย่างหลายประการ แต่ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชม ก็ EP นี้ก็แซ่บๆ กันครับผม ก็ปิดคลิปไปส่ำนี้ พบพ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดี
สวัสดีค่ะ